สวัสดีค่ะ แพทค่ะจาก RegentHome Car ค่ะ วันนี้นะคะ แพทมีรถเข้ามาใหม่ค่ะ นี่นะคะ มาตามคำเรียกร้องเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับ Toyota Fortuner ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบหก ค่ะ รุ่น สองจุดสี่ V นะคะ มี Navigator นะคะ ไมล์นะคะจะเริ่มต้นที่ แปดหมื่น ค่ะ ลูกค้ามีให้เลือกถึง สาม คันเลยนะคะ ก็เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้นะคะ สภาพดีค่ะ บอกแล้วนะคะว่ารถในห้างนะคะ ดีทุกคันนะคะ รถประวัติศูนย์ไมล์แท้นะคะ แล้วก็เป็นรถเดิมนะคะ ไม่มีตัดต่อดัดแปลงนะคะ เดี๋ยวแพทจะพาไปดูคร่าวๆนะคะ ลูกค้าว่าสภาพวันแรกมาเป็นแบบไหนนะคะ อ่ะเดี๋ยวแพทจะพาไปดูโดยรวมคร่าวๆนะคะ แต่ว่าสภาพรถเนี่ยคือเพิ่งมาวันแรกก็เลยอยากเปิดตัวเลยนะคะ ว่ามาทีเดียวสามคันเลยนะคะ นี่นะคะสีสีจะเป็นแบบ ลูกค้ามันจะไม่เชิงบรอนซ์นะ แต่มันออกเป็นเทา แต่เทาก็ไม่ใช่เทาเข้มนะ เออก็สวยอะ่ะ สีนี้สีนี้ถือว่าสวยนะคะ แล้วก็ยางนะคะไปแม็กนะคะ เป็นแม็กอลลอยนะคะ two-tone นะคะ แม็กแท้ขอบ สิบแปด นะคะ เป็นมิชลินนะคะ ลูกค้า มีโป่งล้อนะคะ กุญแจนะคะ ลูกค้า เอ่อ ประตูนะคะ จะกุญแจจะเป็นกุญแจแบบรีโมทเนาะ แจนะคะเขาก็จะได้เป็นแบบรีโมทแบบนี้เลยนะคะ รถสวยมากนี่ลูกค้าบางเดิมหมดเลยนะคะ แล้วก็นี่ให้เห็นแวบๆภายในจะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะอุ้ยรถสวยมาก นี่อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะดูคราบนะคะ นี่นะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ลูกค้าสีเทานะ เทาบรอนซ์นะคะ แต่ว่ามันจะออกเข้มเข้มนิดนึงนะคะ เป็นสีเฉพาะของทางโตโยต้านะคะ อันนี้ดูให้ดูข้างในเลย ลูกค้ารถสวยมากข้างในนะคะ ตัวท็อปนะเขาก็จะเป็นแบบว่าสีออกจะเป็นแบบน้ำตาลแดงนะคะ นี่นะคะลูกค้าภายในนะคะ ก็จะเป็นลายไม้นะคะ แล้วก็ตัดด้วยเบาะนะคะ จะเป็นน้ำตาลแดงนะคะ เป็นดีไซน์ของตัว Fortuner เลยนะคะ จอนะคะนี่จะเป็นจอ Navigator นะคะ แล้วก็มีใส่ เอส ดี card นะคะ การถลายนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะ Power Outlet นี่ แอร์เป็นแบบดิจิตอลนะคะเอ่อแล้วก็มีโหมดนะคะ ในในกลุ่มของ Toyota นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวนี้เขาจะมีพวก Eco Mode แล้วก็ Power Mode ให้แล้วนะคะ นี่เกียร์ Tiptronic นะคะ ภายในคือเอี่ยมมากลูกค้า อันนี้คือยังไม่ได้แบบทำอะไรเลยนะ ดูข้อของอะไรพวกนี้ คือก็เลยแบบมารีวิวนะคะ แอร์เป็นแอร์ราวนะคะ แล้วก็มีไฟด้านหลังด้วยที่นั่งก็คือเป็นเจ็ดที่นั่งนะ นี่ลูกค้าดูเบาะเลยนะคะ ใช้งานน้อยนะคะ เสริมนิดเดียวนะคะ ไม่มีขาดนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน นี่ช่องผู้โดยสารส่วนกลางนะคะ ยังดีอยู่เลยอ่ะลูกค้าคือสภาพคือแบบเดิมมากนะคะ แทบแบบแทบไม่มีใครนั่งเลยอ่ะเดี๋ยวลอง เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายดีกว่า ดูง่ายกว่าปะ โอ้ยเป็นแบบออโต้ โอเค ตอนแรกเราก็ไม่รู้ <laughs> นี่นะคะ Fortuner นะคะ ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ ก็คือเบาะเขานะคะ ก็จะต้องยก แบบ ผลักผลักไปซ้ายกับขวานะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเหลือพื้นที่นะคะ ให้ได้นั่งได้นอนหรือว่าจะเป็นใส่ของวางของกันนะคะ นี่พวกอุปกรณ์อะไรต่างๆ ก็คือมีครบหมดนะคะ มีที่เกี่ยว นี่ เครื่องมือถอดล้อนะคะ มันจะออกเป็นสีน้ำตาลสีเหมือนเบาะเลย สีน้ำตาลแดงๆ อุปกรณ์ครบหมดนะคะรถสวยมากลูกค้าล็อตนี้มาในห้างไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะคะ สมการรอคอยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้ Fortuner หน้าใหม่นะคะ นี่เป็นออโต้ฟึบ นี่ ระบบไฟฟ้า ระบบเอ่อเครื่องเสียงนะคะ เครื่องยนต์นะคะ คือดีหมดเลยนะคะ แล้วก็รถเนี่ยเป็นรถเดิมไมล์แท้ด้วยนะคะ คันนี้ก็ไมล์ประมาณ แปดหมื่น โล นี่ดูสภาพ สวยมากนะคะ สีเนี่ยแทบจะเก็บไม่เยอะเลยนะคะ ลูกค้า ภายในเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะ เนี่ยเก็บไม่เยอะเลย นี่ใช้น้อยนะคะ พวงมาลัยนะคะ นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น เก็บงานลายไม้ก็ยังดีเดิม นะคะ นี่ ข้างๆแบบผ้ามีเฟดสีไปนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจัดการให้นะ แล้วก็บันไดนะคะ ด้านข้างเนี่ยลูกค้าก็คือเดิมๆหมดเลยนะคะ เก็บสีน้อยชิ้นมากนะคะ หลายๆท่านที่มาดูรถที่ Regent จะรู้ว่าเราจะเก็บสีเป็นชิ้นนะ แต่อันนี้น้อยชิ้นมากนะคะ น้อยชิ้นมาก ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ หลอดไฟเนี่ยคือเดิมหมดเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีแตกไม่มีอะไรเลยนะ สภาพดีมาก อุ้ยรถสวยมากลูกค้า ถ้าใครอยากได้นะคะ สนใจหรืออยากมาลองขับลอง test ดูนะคะ เรียนเชิญนะคะ โอ้โห ภาษี จ้ะ พฤศจิกาหกห้าจ้ะ ฟังไม่ผิดจ้ะ ภาษีก็ปีหนึ่งเต็มๆนะคะ ลูกค้า โอเคนะคะ ลูกค้าก็ตามคำเรียกร้องนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังตามหา Toyota Fortuner นะคะ ตัว สองจุดสี่ V นะคะ ตัวท็อปนะคะ ขับ สอง นะคะ ไมล์น้อยนะคะ เริ่มต้นที่ แปดหมื่น นะคะ ลูกค้าราคานะคะ ก็คือแพทยังไม่ทราบ <laughs> นั่นแหละพอดีเราเพิ่งมาก็พอดีลูกค้าถามหามาเยอะมากนะคะ แล้วก็เพิ่งมาวันนี้เลยนะคะแพทก็เลย present เลยวันนี้นะคะ อยากให้ลูกค้าเตรียมตัวนะคะ ต้อนรับน้อง Fortuner กันนะคะ มีให้เลือกถึง สาม คันนะคะ ก็เดี๋ยวรอราคานิดนึงค่ะ ลูกค้าอดใจรอนิดนึงนะคะ สอบถามโปรโมชั่นนะคะ หรือว่าการจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าการส่งนะคะ ก็หรือว่าเนื้อหาเครดิตนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ก่อนนะคะ แต่เรื่องราคาเดี๋ยวรออีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวแพทจะมาอัปเดตให้แน่นอน แล้วก็ฝากติดตามทางช่อง Facebook นะคะ ลูกค้าจะอัปเดตข่าวสารได้มากที่สุดนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะแพทจะต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากด้วยนะคะ ถ้ายังไงเจอคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ